แสดงความยินดีกับพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้ควงแฟนสาววิกกี้ไปจดทะเบียนสมรสแบบถูกต้องตามกฎหมายเมื่อเช้านี้นะคะ โดยในอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพคู่แฟนสาวพร้อมแคปชั่นว่า 10.49 น.เวียร์พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจัง ผมเอ่ยถามเจ้าหน้าที่ พี่ตั๊กผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ 555 ย้อนกลับไปตอน 9:19 น.น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2คน 555 ผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะ อ๋อ พี่ตั๊กห่างไป3โล ไอ้ก้าวบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ เรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ สั้นๆที่ไหนเจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รัก พี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีที่สนุกมาก และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ